สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสุขุมสุขคนครับมาพบมาเจอกันแล้วกับหนุ่มนากาเซ วันนี้มาทำบุญครับพี่น้องครับทำโรงทานครับก็เลย มาแต่เช้าเนี่ยบรรยากาศทอดกฐินครับ ที่บ้านหนองทุ่ม อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับตอนนี้อยู่ใต้ร่มโพนะครับพี่น้อง ร่มโพใหญ่ครับ มาพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศก็เริ่มนะครับโรงทานหลายๆโรงครับพี่น้องกำลังเตรียมเสร็จ หนุ่มนากาเซโรงทานหนองทุ่มใต้ครับของหนุ่มนากาเซ่เองครับ กำลังเสร็จนะครับ มีปอเปี๊ยะมีใบชะพูนะครับของเคยเอามาขายครับกำลังทอดน้ำมันกำลังเดือดครับ นะครับ โรงทาน มาทำโรงทานครับทำบุญครับ บรรยากาศ
ก็พูดด้วยนะไม่ถ่ายอย่างเดียวพากไปด้วย
ครับนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ หมดจักรยานครับ เงียบไปพูดนะเงียบไปพูดเงียบไปพูดนะ ปลาจ้าลงที่ปลานะครับ
อันนี้นี่เอาตัวนี้ก่อน ถือมาให้แม่ละ ถือมาเด้อบ่มีมือถือเราบ่ได้ซื้อ
อายุยัง ตากล้องก็ถ่ายไล่ ตากล้องซูมเลยค่ะซูมอาหารเลยค่ะ ของเราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ ปอเปี๊ยะทอดค่ะน่าอร่อยมาก ตากล้องนิ่งเลย
ใครเอาอันไหนแล้วเอาอันไหนนั่นละเอาปอเปี๊ยะ ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะจ้าโอ้ เอายิ้มหน่อยเร็ว นะครับลูกหลานนะครับลาย มา
ถือมาเด้อบ่มีมือถือเราบ่ได้ซื้อ
หน้าบอดแต่เมื่อวานนี่ยังยังมาเข่ากล้องอยู่ ครับรอคิวนะครับรอคิวนะครับแป๊บหนึ่งจ้าชิมจับชิมเลยอ้าวกินได้เลยล่ะ บรรยากาศการชิมครับ โอ้ยถอดนำบัวทันพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกหลานหลาย แซ่บบ่ อืมเอา ครับ เห็นลงทานครับพี่น้อง ถอดนำบัวทันครับแม่ค้าก็ได้
ธรรมะไปด้วยกันก็คือนั้น
เอาจิ้มเอาให้ละ ชิมมึงดู ลูกหลานชิมตัว ชิมมึงดูหน่อยชิมเลย เอา เอา ตะเกียว ชิมมึงดู ชิมมึงอันนี้พักทอดได้นี่ฮัน ชิมเอาหันมาเบิ่ง เป็นไงแซ่บบอกว่าแซ่บบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บมาห้อย
<laughs> โพงเบิด แซ่บอยู่ครับพี่น้องเนี่ย แซ่บอยู่แต่ว่ามันฮ้อนมาใหม่ๆครับ บรรยากาศโปรยทานครับพี่น้องคน บรรยากาศโปรยทานครับ เพิ่นจะเก็บ การโปรยทาน ขบวนแห่กำลังเริ่มเดินทางเข้ามาแล้วครับ หลาย ขบวนใหญ่เลยครับบ้านเนี่ย ขบวนแห่กองกฐินมาแล้วครับพี่น้อง ไม่ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว กฐิน เอาแม่แม่แม่ มาพี่มาพี่เลยครับพี่อามาทำพี่เลย บรรยากาศเพิ่นแห่กองกฐินมาแล้วครับ กาศ <laughs> แม่ผู้ใหญ่บ้านครับเมื่อกี้ โอ้ยท่านครับพี่น้อง บรรยากาศ ชื่นมื่นครับบรรยากาศหมู่บ้าน ขบวน นี่ พี่นาเก็บแม่ เด็กน้อยบ่ทันเด็กน้อยครับ โอ้ยท่าน <laughs> บรรยากาศ ครับพี่น้อง คนเยอะเลยพี่น้องโอ้ยไปพุ่นครับยังไม่ได้ได้รอบอยู่ครับ ขบวนกองยาวยังไม่ทันได้มา <laughs> คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ คุณแม่ผมเองครับครับ ครับ ครับ คุณแม่ครับอนุอนุโมทนาบุญครับมาทอดกฐินครับวันนี้ ตั้งโรงทาน พี่น้อง <laughs> บรรยากาศขึ้นเห็นตอนกาเซ่ยังเป็นเด็กน้อยครับนี่แบบเดียวกันเลย ย้อน กัน อ้าว ไอ้ละไปหยิบเลยลูกชิ้นพุ่นครับ หยิบเลยจ้าหยิบเลยปอเปียะละ นางรำก็กำลังมาลำลงมาครับ โดยคณะกองยาวครับพี่น้องอันนี้ก็เต็มอยู่ลานวัดแล้วครับลานโพใหญ่ครับ อยู่ที่คุ้มโพชัยครับต้นโพใหญ่ครับเห็นบ่พี่น้อง หลายคนโอบอยู่ที่พี่น้องต้นโพใหญ่ หลายร้อยปีเลยแหละครับต้นโพ ผู้วัน คนหลายครับพี่น้อง บรรยากาศ <laughs> พอนำบทันครับ มาเลยครับหยิบเลยหยิบเลยล่ะลูกชิ้นก็มี หยิบเลยครับหยิบเลย ยายจะเอากินยังเอาบอลปอเปียะนะไปกินไหมน้ำจิ้มอยู่ข้างบน ไปหยิบเอา หยิบเอาเลยครับหยิบเลยจ้า ครับพี่น้อง แม่บ้านนะครับคณะลูกทุ่งกองยาวหนองทุ่มครับ ผู้ใดจุดบังกระโพกกันนี่ <laughs> บรรยากาศชื่นมื่นครับ อนุโนท่า คนอาจจะเคยเห็นหลายๆคนครับ <laughs> ผู้อำนวยการครับผู้อำนวยการ เจอกันแล้วครับ บายไป ผู้อำนวยการแชมป์ครับพอแชมป์เขา บรรยากาศลูกทุ่งกองยามมาแล้วพี่น้อง มาเด้อเอา มาหัวบุญนำกันเด้อครับเด้อน้องทุ่ม คนครับพี่น้อง คนหลายอยู่ครับ มาร่วมบุญ เอาแม่แม่ไม่รู้เลยโอ้ย แต่ละคนได้ ได้ได้หลายได้หลายปะไอ้พ่อเบิ่งดูได้หลายปะนะครับเต็มถุงเต็มถุงครับ <laughs> แต่ละคนครับโอ้ขึ้นว่ากาเซ่แต่ยังน้อยเลยเนาะ ไปครับ บรรยากาศ บรรยากาศครับ หามองม้วนๆไปแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ทานครับ หาลูกทุ่งกองเงาไปแล้ว การลูกทุ่งกองเงา ได้นะ เออ เจอคาดิ นี่ เออเออ วัดของยาวด้วยพี่น้องนะครับ บรรยากาศครับ ลูกทุ่งกองเงาพี่น้องทอดกฐินครับ สวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นายกเทศมนตรีครับ <laughs> มาครับมาครับเราต้องกระล็อก เราต้องมา
ซ่องไหนนี่ที่ซ่องไหนนี่
หนุ่มนากาเซครับ
หนุ่มนากาเซ
อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยครับ อ่า
หลายคนจะแซ่บเลย
อืม มาแล้วครับคุณอา
โอ้หลายงาน
หลายงานครับคุณว่า ช่วงนี้เดินสายครับคุณอา
วัดเด้อครับพี่น้อง
อบตครับ สัมภาษณ์ในงานไปไปงานใส่มาเนี่ยครับนี่ครับ
ได้ครับ
<laughs> ได้การนะครับกินแล้วบอกชิมมึงดูไปชิมมึงดูอาหารอันนั้น เออบ่ธรรมดาครับเราผอเฮา มาคุมงานเองครับผอ ส้มตำ ส้มตำส้มตำ
ค่ะท้าทายเอาตอนเพศเลยค่ะ
<laughs> ส้มตำ
จ้า
ส้มตำจัวๆจ้าเอาแล้วครับเลยครับเลยครับ
จ้า ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า จ้า
ไก่
เอาไปเลยค่ะ
แล้วแล้วครับ โบมีผู้อื่นผู้ไกลครับผอผม
หลายอย่างนะครับ
ฮะ
หลายอย่าง
แนะนำครับคุณเชิญไปแนะนำนะครับ เชิญแนะนำไป
เจ๋งแซ่บนะครับ
โอ้ แซ่บครับผมมากับผอครับวันนี้
ย่างอะไรนอกเลย
ผอคุมงาน
หลายอย่างครับ
หลายอย่างเปิดให้เบื้องแน่ครับมีอย่างโอ้ฮะมีอย่างนะครับไอ้ท่านผอครับ
น้ำหวานนะครับแซ่บครับผม
อันนี้ยังไงฮัน สาคูสแกงหวานนี่
เป็นกระปุ้นครับผม
ขนมจีนครับ
น้ำปุ้นครับผมแซ่บครับผม
อืม โอ้แซ่บ
ปลาปลาทอดครับผม
ปลาทอดนะครับ
แซ่บครับ
อืม อันนี้ได้ทานเนียงครับเนี่ยฮะ
อันนี้ครับ
โอ้เขียวหวานนี่ครับเขียวหวานไก่ครับลงทานมาเลยครับบรรยากาศอาหาร
แซ่บเด้อน้องเลย
มาเด้อมาเด้อครับเด้อกินข้าวลงทานน้ำกัน
แกงกัน หวานครับผม
นั่นครับ
อ่าพี่น้อง
มาครับหลายๆคนครับวันนี้
ข้าวเจ้านี่ครับ
ข้าวเจ้าพร้อมครับ
อ่า
สาม
ครับ
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามครับจากใจพอแชมป์ครับ พระเอกอีกหนึ่งคนครับจากหนุ่มนากาเซครับขอบคุณครับ นะครับพี่น้อง สำหรับบุญกฐินปีนี้ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่พ่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ บุญกฐินครับมาทำลงทานครับ ถึงเวลากินครับแล้ว
เต้มองขายบอก
มาเลยไปไปเฮา มาอยู่ไหม